ทุกชนพุทธบริษัททั้งหลายก่อนเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้ข้ามาแล้วเวลานี้เป็นการรับทราบบุกกฎเครื่องกรรมก่อนหน้าจเจริญพระกรรมฐานสำหรับกฎเครื่องกรรมในวันนี้ก็อยขอพูดถึงเรื่องเปรด <c oughs> แปลว่าเปรตที่จะพูดวันนี้ก็เป็นเวมานิกับเปรตเหมือนกันเพราะว่าเปรตประเภทนี้มีลักษณะแปลกกว่าบรรดาเปรตทั้งหลายจัดว่าเป็นเปรตพิเศษคือมีวิมานเป็นที่อยู่มีสมบัติเป็นทิพย์แล้วก็มีนามฟ้าแวดล้อมสภาพทั้งหมดเป็นทิพย์ แต่ก็เป็นสภาพเปรตที่เสวยทุกขเวทนาร่างกายของเปรตก็เป็นเทวดาหรือว่าจะพูดกันสั้นๆก็เรียกว่าเทวดาเปรตคือสภาพทั้งหมดเป็นเทวดาแต่ว่ามีสภาพเป็นอยู่เป็นเปรตเปรตป,ประเภทนี้ไม่มีโอกาสที่รับโมทนาส่วนกุศล รวมความว่าคําว่าเปรตขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้โปรดทราบไว้ด้วยว่าเปรตทั้งหมดเป็นกฎเศษของกรรมมาจากนรกบรรดาเปรตทั้งหลายจะเป็นเหล่าใดก็ตามทีต้องตกนรกมาก่อนพ้นจากนรกขุมใหญ่ก็ผ่านนรกบริวาร พ้นจากนรกบริวารแล้วก็มาตกยมมาโลกเย,ยนรกตามกฎของกรรมตามที่กล่าวมาแล้วเศษของความเป็นสัตว์นรกยังเหลืออยู่ก็มาแต่เป็นมาเป็นเปรตสำหรับเปรตนี่มีสิองระดับด้วยกันเมื่อพ้นจากความเป็นเปรตสิบสองระดับแล้วก็เป็นอสุรกายพ้นจากอสุรกายแล้วก็มาเป็นสัตวติระชาน ชาตใช้ก็เป็นจากสัตว์เล็กมาถึงสัตว์ใหญ่จะทั้งเป็นสัตว์ประเภทที่มีคนไม่ตาปราณีจึงได้จะได้มีโอกาสพ้นโทษถ้าเศษกรรมของความเป็นสัตว์ยังไม่หมดก็มาเกิดเป็นมนุษย์ที่เสวยทุกขเวทนามีความเป็นอยู่มีสภาพไม่เหมือนกับคนธรรมดา เต็มไปด้วยความแรงแค้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งนี้ทั้งหมดก็เป็นกฎของเศษของกรรมจากนั้นของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโยคาวจรทั้งหลายที่พากันเจริญพระกรรมฐาน จะเป็นพิสุสมณในนุบาสุคมบาสิกายก็ดีรับฟังแล้วก็จำจำแล้วก็พยายามละเว้นจากความชั่วทั้งนี้จะทำให้ตัวมัวหมองคือมีความทุกข์เราเกิดมาเป็นคนแล้วจงอย่าพยายามหันหลังกลับลงไปสูวบายภูมิ สำหรับเวมาใน,นกะเปรตระดับที่สองนี้มีดังนี้คือกรรมประเภทนี้แปลกถ้าเราจะมองกันก็รู้สึกว่าเขามีความเมตตาปราณีดีเป็นคนที่มีความรักมีความเมตตาปราถนาความสุขแก่บุคคลทั้งหลายดาัชสัตสำหรับเปรตพวกนี้ ก็ได้แก่คนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ไว้ดูชอบเลี้ยงสัตว์ไว้แข่งขันตัวอย่างเช่นประเภทเลี้ยงนกจะเป็นนกเขาแขกนกเขาไทยนกเขาเจ็กนกเขาฝรั่งก็ตามหรือว่าจะเป็นประเภทเลี้ยงนกที่สวยๆเอาเก็บไวให้ชมอย่างบรรดาสวนสัตว์ทั้งหลายก็ดี นักเลี้ยงสัตว์ไว้ดูตามบ้านเขาดีที่พูดนี้ก็มันจะหมายว่าเฉพาะจะเป็นนกอย่างเดียว <c oughs> สัตว์ทุกประเภทที่เลี้ยงไว้มีขอบเขตจำกัดเพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอิสระในการส่งตัวไม่มีอิสระในความเป็นอยู่ <c oughs> มีอาหารการบริโภคบริบูรณ์สมบูรณ์แต่ว่าเป็นไปตามอัตยาสัยของบุคคลผู้เลี้ยงอย่าลืมว่าสัตว์ก็มีหัวใจสัตว์ก็มีมันสมองไม่ใช่ถ้าเป็นสัตว์แล้วก็อย่าตามใจคนเสมอไปตอนนี้เมื่อสัตว์ทั้งหลาย ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีแต่ว่าเป็นการดีตามใจคนเลี้ยงแต่ว่าความปรารถนาของสัตว์ก็ไม่อยู่สัตว์อาจจะกินอยากจะกินประเภทนี้แต่คนเลี้ยงมีความเข้าใจว่าสัตว์ต้องการประเภทนั้นอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่ากินเข้าไปคนเข้าใจว่าดีแต่สัตว์ไม่ชอบ นี่ขอท่านหลายจงวัดกำลังใจของท่านกษัตริย์ดูว่าสัตว์ทุกเพศมีความรู้สึกมีความต้องการเหมือนกับคนแต่ว่าสัตว์นี่บอกไม่ได้หากว่าท่านจยาถามว่ากับคนเขาตามใจสัตว์เลี้ยงดูให้ดีทำไมจึงจะมีโทษ ก้อน,นี้ขอท่านหลายพิจารณาดูว่าการเลี้ยงกักขังแบบนั้นเป็นที่พอใจของเราไหมและหายการบริโภคไม่ไปเป็นไปตามความพอใจของสัตว์ถ้าเป็นไปตามความพอใจของคนเออคนผู้เลี้ยงสัตว์สัตว์ต้องการอะไรสัตว์ก็พูดไม่ได้ อย่างเลี้ยงสุนัขเราคิดว่าสุนัขชอบเนื้อเสียเสมอถ้าหากว,ว่าเราจะไปสุ่กันให้ดีก็เนื้อหลายๆประเภททำอาหารหลายๆรสที่พอที่จะเป็นที่นิยมของสัตว์เอาให้สัตว์กินสัตว์จะเลือกประเภทไหนไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าส่งไปให้เธอก็ชอบ มีความปรารถนาในรถความเป็นแปลรในรถย่อมมีอยู่สำหรับสัตว์ถ้าวา่าถามว่าเมื่อสัตว์อยู่วิสระภาพเธอไม่สามารถจะหาเลี้ยงตนได้ตามที่เราเลี้ยงแต่ถ้าว่าทนลายอย่าลืมเธออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเธอไม่ชอบและไม่เหมาะกับสัตว์แต่ว่าเป็นที่ชอบใจของสัตว์มันอาจจะมีอยู่ นี่ความต้องการของคนเลี้ยงด้วยความเมตตาปราณีแต่รับไม่เป็นที่พอใจของสัตว์นี่ประเภทหนึ่งในอีกประเภทหนึ่งถ้าหากว่าจะพอใจในด้านอาหารแต่ว่าอิสรภาพของสัตว์ไม่มีต้องถูกกักถูกขังเธออยากจะไปเที่ยวบ้างไกลๆก็ไปไม่ได้ขึ้นชื่อว่าโลกภายนอกสัตว์ไม่มีโอกาสจะเข้าไปสัมพันธ์ ต้องถูกกักบ,บริเวณอยู่ก็ลองนึกถึงจิตใจของเราบ้างสมมติว่าเขาจะสร้างบ้านให้เราสักหลังหนึ่งมีกำแพงล้อมรอบในนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราปรารถนาแต่ถ้าว่าเราไม่มีโอกาสจะพึงไปสู่ภายนอกได้เราจะพอใจไหม ็เป็นอันว่าเราไม่พอใจข้อนี้มีประมาชั้นใดท่านที่มีอารมณ์เมตตาในสัตว์สงเคราะห์สัตว์เลี้ยงสัตว์ไว้ในขอบเขตได้มีความเมตตาปราณีนี่จัดว่าเป็นความดีของบุคคลผู้เลี้ยงแต่ถ้าว่าการขาดอิสรภาพไม่เป็นอิสระของสัตว์นี่เป็นภัยสำหรับท่านผู้เลี้ยงเหมือนกัน พราะอะไรกร็เพราะว่าท่านไปกักขังสัตว์เอาไว้สัตว์ไม่มีอิสรภาพที่พูดมานี่รู้สึกว่าจะยาวนักแต่ว่ายาวหรือไม่ยาวก็เพื่อความเข้าใจของท่านทั้งหลายสำหรับเวมา,มานนกเปรตระดับที่สองนี้คือเป็นเปรตที่มีวิมานเป็นที่อยู่ มีมายของเปรตก็มีสภาพเหมือนกับเทวดาทุกอย่างมีบริเวณรอมรอบมีเครื่องทิพย์เตรียมกันกรบริโภคมีความเป็นอยู่เป็นทิพย์ร่างกายของเปรตพวกนี้ก็มีร่างกายเหมือนกับเทวดามีนางฟ้าแวะร้อมทุกอย่างมีความสุขไม่ต่างกับเทวดาทั้งหลายอื่นทั้งหมด ความต้องการใดๆในบริเวณนั้นเธอมีความปรารถนานได้สมหวังเหมือนกับเทวดาอื่นแต่้ว่าเป็นเทวดาที่ต้องถูกขังอยู่ในบริเวณไม่สามารถจะออกภายนอกได้การที่ไม่ออกภายนอกได้ก็ไม่ใช่ว่าวิมานนั้นจะถูกกักจะถูกใส่กุญแจไว้ภายนอก ถ้าใส่กุญแจไว้ภายนอกเทวดาออกได้เพราะเทวดามีร่างกายเป็นทิพย์แต่ว่าสิ่งที่จำกัดไม่ให้เทวดาทั้งหลายเหล่านั้นออกภายนอกก็คือกงจักมีกงจักหมุนมีความเร็วสูงพัดผันอยู่รอบๆอบวิมานตลอดเวลา แต่หากว่าเทวด,ดาคือเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเราเรียก,กัำว่าเทวด,ดาก็ได้แต่ว่าเทวด,ดาประเภทนี้มีวิมานอยู่ในแดนเปรตจรึงเรียกว่าวิมานนี้ก็เปรตแต่หากว่าเธอจะยื่นมือออกไปหรือยื่นนิ้วออกไปก็เลยวิมานนิดเดียวกองจักรจะตัดมือตัดนิ้วทันทีถ้ายื่นที่สาวออไป <c oughs> ศีสะก็จะถูกคงจัดตัดฟันทันทีเป็นอันว่าเปรตพูนี้หรือว่าเทวันดาผูน้นี้ต้องอยู่จำกัดเขตนี่ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่เป็นนักติยมในการเลี้ยงสัตว์ซึ่งมีความเมตตาปราณี ความจริงผลเน่งความเมตตาของท่านนี้เป็นความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเมตตาย่อมเป็นเครื่องค้ำจุนโลกถ้าโลกนี้ทั้งโลกทุกคนต่างคนต่างมีเมตตาคือความรักต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างสมัครสมานสามัคคีกัน ต่างคนต่างยิ้มแย้มเข้าหากันต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันโลกนี้ก็เต็มไปด้วยความสุขจะหาอะไรมาเป็นทุกข์ไม่ได้ตอนนี้ตาว่าท่านหลายจะถามว่าก็บรรดาเปรตหรือวเทวดาทั้งหลายที่ตกถูกขังอยู่ในบริเวณ แต่ว่ามามีวิมานอยู่ในแดนเปรตเธอมีความเมตตาปราณีทำไมผลแห่งความดีจะไม่สนองเธอบ้างหรืออย่างนี้ก็ตอบได้ไม่ยากว่าผลความดีสนองแล้วคุณหนึ่งมีร่างกายเป็นทิพย์สองมีเครื่องประดับเป็นทิพย์ สามมีอารมณ์ใจเป็นสุขอย่างเทวดาสี่จะมีความปรารถนาอะไรก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยของอุญญาีิการที่บำเพ็ญไว้เธอได้สมความปรารถนากายมีความเบาไม่มีความหนาวไม่มีความร้อนไม่มีความหิวไม่มีความกระหาย ขึ้นชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บของเธอไม่มีความแก่ของเธอก็ไม่มีขณะที่เกิดขึ้นในวันแรกมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวชั้นใดร่างกายของเธอทั้งหลายเหล่านั้นที่มีอารมณ์ประกอบปฏิเมตา <c oughs> จะทรงสภาพอย่างนั้นเป็นปกติไม่มีความร่วงโรย กำลังวางชายก็เต็มมีความสมบูรณ์บริบูรณ์รูปร่างหน้าตาของเธอก็สวยสวยเหมือนกับเทวดาทั้งหมดมีวิมานเป็นที่อยู่ก็สวยสดงดงามมีวิมานทองเป็นต้นแล้วประดับประดับบรรดาบริแก้วท้นหลายแพรวร,ร,ร่างกายของเธอก็มีความสว่างสวยสดสวยงดงาม มีมานก็มีความสว่างสวยนางฟ้าที่เป็นบริวารก็แสนจะสวยและทุกคนก็ช่วยปฏิบัติเอาใจด้วยดีทุกอย่างอันนี้เป็นผลของเมตตาบารมีที่เธอทำไม่ใช่ว่าผลของเมตตาจะไม่มีสำหรับเธอนี่เราพูดกันเฉพาะนักเลี้ยงสัตว์ไม่ดูนะ ไม่ใช่เลี้ยงไก่ไว้ชนกันหรืว,ว่าเลี้ยงนกเขาไว้ขันเขาขันแข่งขันกันถ้าเลี้ยงไก่ไว้ชนกันไม่มาเป็นเปรตประเภทนี้เป็นเปรตประเภทที่ต้องถูกทุบถ,ถ,ถูกตีหรือว,ว่านายนิริบาลจะปล่อยให้ตีกับเสาเหล็กจะท้าจาตีก่บหินเหล็กหรืว่า แล้ววัาถุที่มีความแหลมคมนี่แต่ว่านี่เขาเลี้ยงไวด้ดูเขาเลี้ยงไว้ชมให้ความปลนปลือทุกอย่างแก่สัตว์ที่เขาเลี้ยงเขามีความสุขอย่างนี้นี่แบบน่ายเขาไม่ตายแต่ว่าโทษที่กักขังบรรดาสัตว์ทั้งหหลลาายเ่นั้นไม่มีอิสรภาพเขาก็เลยต้องกลับ กลายเป็นเทวดาที่ถูกกักบ,บริเวณการถูกกักบ,บริเวณก็ไม่กักเฉยๆคือการกักเทวดาน่กายกักยากเพราะมีสภาพเป็นทิพย์ไม่ต้องมีช่องสําหรับลอดแก้เข้าไปได้ความเป็นทิพย์ไม่มีอะไรามาป้องกันได้ แต่ว่าสิ่งที่ร้ายที่บริกักกังกัดกักกน,กน,กนท่านก็คือกงจักใกล้กงจากก็เป็นกงจากทิพย์เสมอกันมันมีทั้งความร้ายมีทั้งความแรงมีทั้งความเร็วการเคลื่อนไหวของเทวดาพวกนี้ไม่สามารถจะพ้นไปได้นี่เหตุผลพระพุทธศาสนาเนี่ยมีทุกจริงทุกเสียง,ท,งทุกอย่างแต่ตัดเป็นไปตามเหตุผล เจนนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายหรือว่าบรรดาพโยคาวาจรทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจะรวบรวมละมัดตวางใจของท่านจงย่าเป็นผู้มีเมตตาประเภททรมานสัตว์หรือว่าจงย่าเป็นผู้มีมีเมตตาประเภททรมานคน นี่จงอย่าคิดนะว่าทำรรกษัสัตย์มีโทษอย่างนี้ถ้าทำกับคนจะไม่มีโทษทำกับคนก็มีโทษเหมือนกันและดูเหมือนว่าจะมีโทษร,ร้ายแรงกว่าทำรรกษัสัตย์เพราะว่าบรรดาสัตว์ทุกประเภทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่ายังอยู่ในเขตข,ของอบายภูมิ ในเมื่อเธอทั้งหลายเหล่านั้นอยู่ในเขตของอาบายภูมิเมื่อรับโทษอย่างนั้นก็คิดว่าจะรับโทษไม่มากแต่ก็มากพนาดูเหมือนกัน <c oughs> เป็นอันว่าขอบรนดาท่านพโยคาวาจรทุกท่านจงพยายามรักษาใจของท่านไว้ด้วยเหตุและผล อีบริการหนึ่งสำหรับการอยู่ร่วมกันของพวกเราซึ่งเป็นคนโดยพระอย่างยิ่งพิสุมสมันเนนลูบาสุมบาสีกาเขากล่าวว่าเป็นผู้ทรงศีล <c oughs> แล้วก็เป็นผู้ทรงธรรมจัดว่าเป็นปูชนียบุคคลจงระมัดระวังอย่างยิ่ง ในจริยาของเราที่จะพึงประพฤติปฏิบัติจงคิดว่าเราไม่ใช่คราตหนว่านากันโดยสำหรับพระรนเนนอาจเราอาจจะเห็นมีการได้ยินข่าวอยู่เสมอเสมอว่าท่านที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาการบวชมีหลายประเภท คือประเภทที่หนึ่งบวชด้วยการเห็นภัยในสงสารที่เราเรียกกันว่าปิคุหรือว่าพิสุพิสุปแปลว่าเห็นภัยในสงสารท่านประเภทนี้ดีทั้งกายดีทั้งวาจาและดีทั้งใจมีความเรียบร้อยทุกอย่าง อี่ประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าอุปสมะชีวิกาพวกบวชเพื่อเอาศา,าสนาเป็นเครื่องเลี้ยงชีพหมายความว่าถ้าเราเป็นครวัตเราก็จะต้องประกอบอาชีพด้วยตนเองทุกสิ่งทุกอย่างต้องหากินด้วยความลำบาก แต่เมื่อบวเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคบรรดาพุทธศาสนิกชนที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนาก็เทิดทูนเราในฐานะที่คิดว่าเป็นพระแต่ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสดา บางท่านดนก่ะดูกรนเผิน,นคิดว่าเป็นคนดีถ้าทางเวลาคนไปคนมาดูลีลานี่คล้ายกับพระอรหันต์มีวิชาการคือปริยัติความรู้ได้รับได้ยินได้ฟังมาบ้างศึกษามาบ้างดีมีลีลาในการพูดดีมีลีลาในจริยาดีอย่างท่านพระมาหากบ,บิน แต่ว่านำใจของท่านมีอารมณ์ที่เป็นอบายภูมิมกินจิตของท่านอยู่ตลอดเวลาได้แก่นหนึ่งจิตติดในอรงณ์ราคะมีความรักรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยการสัมผัสสองอารมณ์เต็มไปด้วยความโลภโมโทสันในลาภยศสนเสริญสุข สามมีอารมณ์อิจฉาที่สิยาบุคคลอื่นเสียดสีค่อยแคติเตียนบุคุอื่นอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ได้มองดูว่าอารมณ์เช่นนั้นของตนเป็นอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความเลวถ้าเป็นคราวญว่ก็เป็นคราวญเลวลการที่ห้าก็หมายความว่าท่านมีจิตเต็มไปด้วยความหลง สี่นะในการที่สี่เต็มในความหลงหลงผิดคิดว่ากิจที่ทำเป็นความเลวนั่นมันเป็นความดีเป็นนั้นว่าเป็นผู้ทำลายระบบศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมชินสีบรมศาสดานี่สภาพอย่างนี้ก็เป็นนั้นว่าจัดเป็นจริยาที่เป็นโทษ อดข้าเย็นเสียเวลาเปลา่ามารักษาจริยาเสียเวลาเปลา่าถ้าเป็นสมณเพศทำอย่างนี้ก็มีโทษยิ่งกว่าเมมาที่กระเปรกค,คือหมายว่าบัลลงเอเวจีไปตีที่ทำอย่างนั้นทำไปด้วยความเข้าใจผิดคำว,ว่าเข้าใจผิดเ็าเรียกกันว่ามิจฉาทิฐิมีความเห็นผิด ถ้ามีความเห็นถูกอน,นิสง์บรรดาลความสุขในปัจจุบันและสัมปร,รายภพถ้ามีความเห็นผิดมันก็ทำผิดมันก็พูดผิดเพราะเราคิดผิดอน,นิสง์ก็เป็นทุกข์เป็นโทษทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปร,รายภพเจนนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่เป็นอมบาสกอมบาสีกาก็ดี พิส <ersch> ุสวนเองก็ดีจงระลึกนึกถึงถ้อยคำขององค์สมเด็จพระจินทร์ีชีทรงตัดว่าอัตนาอยูตโจเชาตันหนังจงเตือนตนตนเองไว้เสมอจงกล่าวโทษโจดตนไว้เป็นปกติทั้งนี้ก็หมายความว่าดูความชั่วของตัวไว้ ให้เราเองพยายามเห็นความชั่วของตัวเองอย่าให้คนอื่นเข้ามานั่งมองความชั่วเห็นความชั่วของเราคนอื่นบางทีเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าเราดีแต่ว่านำใจของเรานี้ถ้าเราศึกษาในพระปฏิยติธรรมคำสั่งสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเรานี่เป็นฝ่ายเจริญสมถกรรมาฐานวิปัสสนากรรมาฐาน จิตใจของเราควรจะแนบสนิทติดกับพระธรรมวินัยมีกำลังใจประกอบด้วยความดีคือคิดดีไว้เสมอเมื่อเท่าจิตเราคิดดีถ้าเราพูดก็พูดดีถ้าเราทำเราก็ทำดีถ้าจิตเราคิดชั่วเราพูดก็พูดชั่วเราทำก็ทำชั่ว ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายมัวเมาอยู่ในลาบยศทันเสริญสุขซึ่งเป็นโลกธรรมก็เป็นสิ่งที่น่าชินดดยอย่างยิ่งฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาวิสุิสมณนีนทั้งหลายจงมีความเข้าใจตามนี้สังรวรระวังไว้คือว่าจิตทรงไว้หนึ่งอาทิศีนส,สิกขาทรงศีลให้บริสุทธิ ที่จิตตสิกศิขาทรงฌานสมาบัติให้ตั้งมัน่นที่ปัญญาจิตขาทรงวิปัสนาญาณให้แจ่มใสท่านทัหลายจะคุณจากบาลย,ย,ยภูมิด้วยประการทั้งปวงเราจะไม่ต้องมาเป็นเปรตแบบนี้แล้วต่อที่นี้ไปขบรรดาท่านทั้งหลายเวลาการแนะนำกันก็สมควรกันเวลาขอทุกท่าน ผู้รับฟังจะมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผูนผลและจงเจริญไปด้วยจากตุรพิทธิรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขะพระละและปฏิพานหากทุกท่านมีความประสงค์เสียงใดก็ให้ได้เสียงนั้นสงความปรารถนาจนทุกประการสำหรับต่อนนี้ไปก็ขอท่านทั้งหลาย โปรดเตรียมตัวเตรียมใจสมาทานพระกรรมฐาน